สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ three in one EasyKids Robot Kit นะครับ ในส่วนของการเคลื่อนที่เนี่ย โดยปกติแล้วชุดหุ่นยนต์ three in one เนี่ยจะมีมอเตอร์อยู่ สี่ มอเตอร์ รูปแบบล้อเป็นแบบล้อ Mecanum สามารถเคลื่อนที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา พูดง่ายๆว่าการเคลื่อนที่มากกว่า สิบสอง ทิศทาง ซึ่งในการเรียนรู้นะครับ ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสั่งการมอเตอร์ และการเคลื่อนที่ของมอเตอร์ ถ้าเราดูจากภาพในตัวชุดหุ่นยนต์ three in one EasyKids Robot Kit เนี่ยจะมีมอเตอร์ที่เรียกว่ามอเตอร์ เอ็ม หนึ่ง อยู่บริเวณด้านหน้าซ้าย เอ็ม สอง จะอยู่บริเวณด้านล่างซ้าย เอ็ม สาม จะอยู่ด้านหน้าขวา และ เอ็ม สี่ จะอยู่ด้านล่างขวา ถ้าเราดูจากภาพนะครับ เราจะมองเห็นว่าการติดตั้งมอเตอร์ หรือคำสั่งของมอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งล้อไหน ถ้าเรามองจากมุมบนของตัวหุ่นยนต์ลงไป ซึ่งมันจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของการเคลื่อนที่การสั่งการตัวมอเตอร์ และจะทำให้เราเคลื่อนที่หุ่นยนต์ได้ถูกต้อง เริ่มแรกนะครับ เราจะมาเขียนโปรแกรม เราจะใช้คำสั่งตัว start button เข้ามาใช้งานร่วมกันกับตัวการสั่งการมอเตอร์ เพราะว่าในการสั่งการมอเตอร์หนึ่งครั้งเนี่ยผมจะให้ทุกครั้งจะมีการกดปุ่ม start เริ่มต้นก่อน ก่อนที่จะมีการสั่งการมอเตอร์ ฉะนั้นเราจะเข้าไปที่ control ครับ ใช้คำสั่ง if ครับ ผมจะเอา if เข้ามาไว้ใน forever หลังจากนั้นเราจะเข้าไปที่หัวข้อของ ไอ โอ ใช้คำสั่ง switch เอส ดับเบิลยู หนึ่ง is pressed ทำแบบเดิมเหมือนที่เราเคยเรียนในบทก่อนๆมาเลยนะครับ if เอส ดับเบิลยู หนึ่ง is pressed ถ้ามีการกดปุ่มจะเข้ามาทำงานในเงื่อนไข if เริ่มแรกนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในชุดคำสั่งของตัว moving คำสั่งแรกเลยที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ move forward at power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ for one second ก็หมายถึงอยากให้หุ่นยนต์เดินหน้าไป หนึ่ง วินาที เราก็เอามาไว้ในส่วนของ if ในส่วนของ if ตรงนี้ก็คือมีการกดปุ่มและให้หุ่นยนต์เดินหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยระยะเวลา หนึ่ง วินาที จากนั้นเนี่ยในคำสั่งของตัวการเคลื่อนที่หุ่นยนต์จะยังไม่หยุดนะครับ ถ้าเราใช้โค้ดในรูปแบบนี้ หุ่นยนต์จะยังไม่หยุด เพราะว่าเรายังไม่ได้สั่งให้หุ่นยนต์มันหยุด ฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่ moving แล้วเอาคำสั่ง stop moving เข้ามาต่อท้ายด้านหลัง ถึงแม้ว่าการใช้คำสั่ง move forward at power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ for one second บอกว่าวิ่งไป หนึ่ง วิ หลังจากจบ หนึ่ง วิเนี่ยหุ่นยนต์มันก็ยังไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สั่งให้มันหยุด แต่มันเป็นเพียงแค่ว่าเวลามันหมดเฉยๆ แต่มันก็ยังจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเรามี stop moving หลังจาก หนึ่ง วินาทีเขาจะหยุดให้ เดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดแล้วเราลองทดสอบดูครับ อันนี้ก็คือการทดสอบการเคลื่อนที่ด้วย speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้วิ่งเดินหน้า หนึ่ง วินาทีแล้วหยุด คำสั่งถัดไปก็คือคำสั่ง backward ครับ backward ก็คือคำสั่งที่จะทำให้หุ่นยนต์ถอยหลังด้วยความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เคลื่อนที่ไป หนึ่ง วินาที แล้วก็สั่งให้หยุด เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบการถอยหลังด้วยระยะเวลา หนึ่ง วินาที คำสั่งต่อไป turn left at power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยระยะเวลา หนึ่ง วินาที ซึ่งความเร็วถ้าอยากให้ปรับให้มันเร็วขึ้น เวลานานขึ้นก็สามารถที่จะปรับความเร็วและเวลาในส่วนของโค้ดตรงนี้ได้ Turn left at power เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Turn left คือการเลี้ยวไปทางซ้ายด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ด้วยระยะเวลา หนึ่ง วินาที แล้วก็สั่งให้หยุด เดี๋ยวเราลองอัปโหลดและลองทดสอบโปรแกรมดูครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเลี้ยวไปทางซ้ายด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่ง วินาที เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะเวลา หนึ่ง วินาที เดี๋ยวเราลองอัปโหลดแล้วก็เดี๋ยวเราลองโปรแกรมดูครับ เวลาจะเป็นตัวกำหนดในการสั่งการในการเลี้ยว ต่อไปนะครับ ในคำสั่งต่อไปก็คือ spin left ครับ spin left หมุนตัวอยู่กับที่ไปทางซ้ายด้วย speed ผมจะใส่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ด้วยระยะเวลา หนึ่ง วินาที จากนั้นลองอัปโหลดดูครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับในส่วนของการใช้ spin left ในคำสั่งต่อไป spin right spin right คือการหมุนตัวอยู่กับที่ทางด้านขวาความเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์และระยะเวลา หนึ่ง วินาที แล้วก็สั่งให้หยุด เดี๋ยวเราลองอัปโหลด เราก็จะเห็นนะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยหมุนตัวอยู่กับที่ไปทางด้านขวานะครับ ในคำสั่งถัดไปนะครับ เราจะใช้ทดสอบในการใช้คำสั่ง slide left ก็คือสไลด์ไปทางซ้ายที่ความเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์สไลด์ไป หนึ่ง วินาที จากนั้นแล้วหยุดนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มแล้วเดี๋ยวเราอัปโหลดดูนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ slide left ก็คือหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะสไลด์ออกมาบริเวณด้านซ้ายได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องหมุนตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำสั่ง slide right slide right ก็คือให้หุ่นยนต์สไลด์ตัวเองไปทางขวา ผมเซตที่ power แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะเวลาอยู่ที่ หนึ่ง วินาที จากนั้นก็ stop moving เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาสามารถที่จะสไลด์ได้ ต่อไปนะครับเป็นคำสั่งที่ไม่ได้มีเวลาเป็นคำสั่งที่เอาไว้ใช้งานในเรื่องของการเคลื่อนที่อย่างเดียว เราจะมีวิธีการเขียนยังไง ก็คือเราจะใช้ move forward ในชุดคำสั่งของการเคลื่อนที่มันไม่ได้มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นเราจะต้องไปเอาส่วนของเวลาเข้ามาใช้งาน โดยใช้วิธีการเข้าไปที่ control แล้วใช้ wait เข้ามาแทรกระหว่างตัว stop moving ก็พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนจากรูปแบบการทำงานที่เป็นมี one second ให้ แต่เปลี่ยนเป็นเอา wait เข้ามาแทน ฉะนั้นคำสั่งนี้ก็คือจะเป็นการ move forward ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที จากนั้นก็ให้ stop moving แล้วก็กลับไปเช็คเงื่อนไขว่ามีการกดปุ่มหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะฮะอ่าอันนี้ก็จะวิ่งแค่ ศูนย์จุดห้า วินาที โดยใช้คำสั่ง move forward at power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นถ้าเรามาดูครับ มันจะมีคำสั่งที่คล้ายๆกันกับที่ผ่านมา ก็จะมีคำสั่ง move forward move backward turn left turn right spin left spin right slide left slide right ซึ่งเราสามารถใช้คำสั่งแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกตัวหนึ่งคือสมมติว่าผมจะใช้ slide left ด้วยความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สไลด์ไปที่ ศูนย์จุดห้า วินาที จากนั้นหยุดเดี๋ยวเราลองใช้วิธีการนี้กันนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการใช้ slide left ด้วยคำสั่งแยกของเวลานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในรูปแบบของการใช้คำสั่งเหล่านี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูสัก สองคำสั่งแล้วกันนะครับ เคลื่อนที่เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วเราหมุนตัวแล้วก็หยุด ผมก็จะใช้คำสั่งแบบนี้ครับ move forward เคลื่อนที่ไปข้างหน้า wait เคลื่อนที่สัก หนึ่ง วินาที จากนั้นให้หมุนตัว spin left ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที จากนั้นคำสั่งสุดท้ายผมสั่งหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโปรแกรมแบบนี้กันนะฮะ โดยการเขียนเป็นลำดับขั้นตอน ถ้าเรามี mission หรือมีโปรเจกต์การเคลื่อนที่หรือการเรียนรู้ที่เป็นแบบในรูปแบบของจำลองเส้นทางต่างๆ ที่จะให้หุ่นยนต์เดินไปด้วยระบบอัตโนมัติ ก็สามารถใช้การเขียนแบบนี้ได้ อ่า หุ่นยนต์ก็จะเดินหน้าไปนะครับ หนึ่ง วินาที จากนั้นก็เขาก็จะ spin left อีก ศูนย์จุดแปด วินาที จากนั้นก็จบโปรแกรม ถ้ามอเตอร์แต่ละตัวมันวิ่งไม่เท่ากัน มอเตอร์แต่ละตัวของหุ่นยนต์เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะผลิตมาจากบริษัทเดียวกัน จากโรงงานเดียวกัน มันไม่มีทางที่จะวิ่งเท่ากันแน่นอน หรือเราประกอบตัวมอเตอร์เนี่ย มันเบี้ยวไปนิดนึง เอียงเฉียงไปนิดนึงเนี่ย แล้วมันวิ่งไม่ตรง เราจะทำยังไงกับตัวหุ่นยนต์ของเรา เราจะสามารถที่จะปรับความเร็วแต่ละล้อได้ยังไง ให้เราเข้าไปที่ moving ครับ แล้วใช้คำสั่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ แบบนี้ คำสั่งนี้คือการใช้คำสั่งแบบแยกมอเตอร์ ฉะนั้นถ้าเรามองจากภาพที่ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นนะครับว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนซ้าย ข้างล่าง เอ็ม สอง ซ้าย ข้างบนขวาเป็น เอ็ม สาม และล่างขวาเป็น เอ็ม สี่ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเราจินตนาการดูตามนะ ถ้าหุ่นยนต์เราบอกว่าผมเนี่ยใส่ ห้าสิบ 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 ด้วยความเร็วที่เท่ากันแล้ว แล้วหุ่นยนต์มันวิ่งออกไปทางขวา เราต้องจินตนาการครับว่ามอเตอร์คู่ไหน เรามองเป็นคู่นะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ไปด้วยกัน เอ็ม สาม กับ เอ็ม สี่ ไปด้วยกัน คู่ซ้ายหรือคู่ขวา มันเคลื่อนที่เร็วกว่า ถ้าบอกว่า ห้าสิบ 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 แล้วมันเลี้ยวไปทางขวา แสดงว่ามอเตอร์คู่ซ้ายมันวิ่งเร็วกว่า ก็แสดงว่ามันเป็น เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ลดครับ ลดความเร็วหรือลด speed มัน โดยค่อยๆปรับจูน ลองดูลดทีละสอง ลดทีละหนึ่ง แล้วลองอัปโหลดดูว่ามันวิ่งตรงหรือเปล่านะครับ นี่คือการปรับจูนของโปรแกรม และถามว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นโปรแกรมที่บอกว่าวิ่งเดินไปข้างหน้า จากนั้นเราบอกว่าเดินไปข้างหน้า เราก็เอาคำสั่ง wait เข้ามาใช้โดยการควบคุมด้วยเวลาเดินเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วสั่งให้มันหยุดมอเตอร์ นี่คือคำสั่งเดินไปข้างหน้า แต่เดินไปข้างหน้าในรูปแบบนี้คือเราสามารถที่จะปรับจูนล้อแต่ละล้อได้ อ่า อันนี้มันก็จะต้องมีความละเอียดมากขึ้น ทีนี้คำสั่งนี้ถ้าเราอยากจะถอยหลังล่ะ อ่า ถ้าเราอยากจะถอยหลังโดยใช้คำสั่ง เอ็ม หนึ่ง at power เราให้เราใช้วิธีการใส่ค่าติดลบครับ เมื่อไหร่ที่โปรแกรมบอกว่าใส่ค่าติดลบมอเตอร์ของเราจะวิ่งถอยหลัง สมมุติว่าลบสี่สิบแปด ลบสี่สิบแปด ลบห้าสิบ ลบห้าสิบ ค่ามันติดลบมันจะเป็นการถอยหลังของมอเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของถอยหลัง ในรูปแบบของการเคลื่อนที่ด้วยล้อ Mecanum สามารถเคลื่อนที่ได้มากถึง สิบสอง การเคลื่อนที่ ถ้าเราดูจากภาพนะครับ เรามีการเคลื่อนที่ให้ไม่ครบทุกอัน ฉะนั้นบางอันที่ไม่มีเราจะต้องใช้เทคนิคในการเขียน direction เขียนการเคลื่อนที่ขึ้นมาเอง อย่างสมมุตินะครับ ถ้าเราดูจากภาพตอนนี้ มันมีการเคลื่อนที่แบบ forward right ด้วย forward right ก็คือเคลื่อนที่แบบเฉียงเฉียง ถ้าเราดูนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สี่ เนี่ยเขามีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เอ็ม สอง กับ เอ็ม สาม หยุด ถ้าเราอยากจะ forward right ล่ะ เราจะเขียนวิธีการเขียนเขียนโปรแกรมยังไง เราก็จะใช้วิธีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สมมุติว่าผมใช้ ห้าสิบ เอ็ม สอง ในรูปบอกว่าหยุดก็ใส่ศูนย์ เอ็ม สาม ห้าสิบ และ เอ็ม สี่ เป็นศูนย์ แบบนี้ ฉะนั้นถ้าเราเลือก direction หรือเราสั่งการ direction แบบนี้จะเป็นการทำให้มันวิ่งเป็นในรูปแบบของ forward right ในรูปภาพได้ ฉะนั้นมันก็จะมีในเรื่องของการ curve มีเรื่องของการ drift นะครับ อีกหลากหลายรูปแบบ ฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกลูกเล่นหรือรูปแบบการเคลื่อนที่ของเราได้ ถ้าเราใส่ศูนย์คือการหยุดมอเตอร์ อ่าจำไว้แบบนี้นะครับ ในส่วนของคำสั่งนี้คำสั่งเดียวเลย เดี๋ยวอธิบายคำสั่งเดียวเลยก็คือ เอ็ม หนึ่ง power เนี่ย ถ้าเราใส่ค่าบวกจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้าเราใส่ค่าลบจะเคลื่อนที่ไปข้างหลัง ถ้าเราใส่ศูนย์คือหยุด อ่า ฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะเลือกหรือ custom โปรแกรมการเคลื่อนที่ของเราเองได้ นี่ก็คือทั้งหมดการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ three in one EasyKids Robot Kit ครับ